สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก้ามีคลิปวิธีการทำเนื้อสับทอดกระเทียมมาแชร์ วิธีการทำง่ายมากอีกแล้ว แถมรสชาติอร่อยนะคะ ยิ่งตักราดบนข้าวสวยร้อนๆตามด้วยน้ำปลาพริก ยิ่งเพิ่มรสชาติให้อร่อยลงตัว ก่อนไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ถ้าใครไม่ทานเนื้อนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นหมูสับ ไก่สับแทนได้ นี่ค่ะ โรยด้วยกระเทียมเจียวแบบนี้นะคะ ตามด้วยพริกไทย เพิ่มความหอมค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก้างจะเจียวกระเทียมก่อน ใส่กระเทียมลงไปในน้ำมันได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนก็ได้นะคะ พอสีของกระเทียมนะคะ เริ่มเหลืองนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็เจียวต่อ กะให้สีกระเทียมนะคะ เหลืองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นจากกระทะสะเด็ดน้ำมันแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่านะคะ เดี๋ยวเขาจะเหลืองขึ้นมาอีกค่ะนำน้ำมันที่ได้จากการเจียวกระเทียมเมื่อสักครู่นะคะ เทลงไปในกระทะ ก้างจะใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ พอกระทะร้อนดีแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อสับลงไปได้เลยขอเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ พอเนื้อสุกนะคะ ก็ถึงเวลาปรุงรสชาติแล้วล่ะค่ะ ก้างจะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อเขามีสีเข้มอยู่แล้ว ซอสหอย ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลทรายเล็กน้อย ตัดรสชาติค่ะ ผัดจนมีลักษณะน้ำคลุกคลิกนะคะ โรยพริกไทยเพิ่มความหอม คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นปิดแก๊สนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟราดข้าวได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วละค่ะ เนื้อสับทอดกระเทียม